สวัสดีครับผมแซมนะครับ จากรายการ Black and White Corner นะครับก็พบกัน ตอนค่ำๆของวันอังคารนะครับวันนี้ก็ขลุกขลักนิดหน่อยต้องขอโทษทีครับมาช้าไปนิดหน่อย ก็ตาม คำสัญญานะครับ จากคราวที่แล้วว่า เราจะมา ย้อม Blue Tone กันให้ดูนะครับ นี่ครับนี่เป็นตัวอย่าง sample นะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าเป็น Blue Tone เนี่ยถ้าเป็นกระดาษที่เป็น warm tone นะครับที่อยู่ทางด้านขวามือของคุณนะครับ มันจะออกเหลืองๆซะมากกว่าเหลืองๆ blue นะครับซึ่ง อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เหลืองๆ blue เหลืองๆน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยครับ แล้วก็ contrast ก็ ดูเหมือนจะ contrast สูงไปนิดนึง แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นกระดาษ resin coat นะครับตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์แล้วก็เป็น warm tone ส่วนตัวนี้ก็เป็นกระดาษ Foma นะครับ เป็น resin coat นะครับ และส่วนแล้วก็เป็น natural tone นะครับเป็นโทนเย็นนะ โทนเย็น หรือว่า cool แล้วบางคนก็อาจจะเรียก cool tone นี้แล้วก็อันนี้นะครับ อันซ้ายมือนี่นะครับก็เป็นกระดาษไฟเบอร์เหมือนกันแต่เป็นกระดาษ art นะครับ กระดาษ art ที่มี texture แบบเหมือนกระดาษวาดเขียนนะครับตัวนี้ก็สวยดีของ Ilford นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษ cool tone เหมือนกันนะครับโทนเย็น นะครับก็ย้อมมาก็ได้สวยดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอื่นก่อนนะครับ อันนี้ถ้าเป็น Kentmere เนี่ย นะครับถ้าเป็นเทียบนี้ ถ้าเป็น Kentmere มัน รุ่นนี้เนี่ยดูมันจะเหมือนกับ มันอาจจะเป็นเพราะเรา wash น้ำนานจนเกินไปด้วยก็ได้นะครับ รู้สึกสี blue มันค่อนข้างจางไปหน่อยนึง แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระดาษ fiber base นะครับ fiber base ของ Ilford นะครับ fiber base ตัวนี้ก็เป็น natural tone ครับ อยากรู้ยังครับว่ามันย้อมยังไงนะครับ ไม่ยากเลยนะครับดู เดี๋ยวขอตัวช่วยหน่อยคุณป๊อกนะครับ นี่ครับน้ำยามันเป็นอย่างนี้ครับน้ำยามันนี่นะครับกล่องอย่างนี้นี่ก็เป็นของ Foma นะครับ Foma ถ้าแกะกล่องมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีข้างในก็จะเป็น2ขวดนี้นะครับ2ขวดมี part A part B นะครับ part A แล้วก็ part B เวลาผสมเนี่ยเราก็เอาน้ำยา part A นะครับ มา1ส่วน น้ำ9ส่วน ครับ น้ำ9ส่วนตอนนี้เราก็ดูในถาดนี้นะครับ เราก็ผสมน้ำยา150ตัวนี้นะครับ150 ซีซี ของ part A นะครับแล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยเดี๋ยว น้ำเปล่าเนี่ย135นะครับรวมกันก็จะกลายเป็น150 ซีซี นะครับ part A part เดียวตัวเนี้ย เราก็ตะกี้เราก็ลอง ผิดลองถูกนะครับ <laughs> ก็ เอารูปไปจุ่ม นะครับอยู่พักใหญ่เลย
ไม่มีอะไร
นี่ครับ
ไม่มีอะไร
เราก็รูปไปจุ่มจุ่มเงี้ยแช่อยู่เป็น สัก 5-6 นาทีเหมือนกัน มันก็ไม่มีผลอะไร นะครับคุณพบมีถาด part นี่ไหม part B
พัดบีเฉยๆครับ
Part B เอาใส่นี่อันนี้ถาดเปล่าใช่ไหมครับ
ครับ
มีถาดเปล่าอันนี้ เราผสมแล้วนะครับ หนึ่งแล้วคุณป๊อปผสมนี่นะครับนี่เป็น part B นะครับ part B 1:9นะครับแต่เรายังไม่มา mix ผสมกันนะครับเราก็ลองไปจุ่มดูนะครับ จุ่ม part B อย่างเดียวนะครับผมคิดว่าคงจะไม่มีผลอะไรนะครับ part B มันก็จะออกน้ำยามันออก blue หน่อยนึงนะครับ ก็เป็นการไหนๆก็ไหนๆนะครับก็ลองผิดลองถูกไปซะเลยนะครับ ไม่น่าจะมีผลอะไร ครับ แต่ย้อมจริงๆเนี่ยเราต้องเอาตัว B กับตัว A เนี่ยมาผสมกัน ถึงจะย้อมนะครับ ถ้าทางจะไม่มีผลอะไรนะครับ การย้อมก็จะใช้เวลาย้อมประมาณ 4-5 นาทีอยู่เหมือนกันนะครับ
ขึ้นอยู่กับความเข้มข้น
ครับ ก็ถ้าใจร้อนก็อาจจะ เพิ่มความเข้มข้นจาก1:9อาจจะเป็น1:7คิดว่าน่า จะย้อมได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย ไม่น่าจะมีผลเลยนะครับ มีไหมไม่มีเนาะเสียเวลานะงั้นเราก็เทเลยนะครับ
ผสมเลยครับ
เราจะ mix ผสมแล้วนะครับ ผสม part B ลงใน part A นะครับ
เอาลูกใส่ไปเลยก็ได้
เนี่ยเราผสมแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวให้มันเข้ากันหน่อย ของเล่น ยามว่างนะครับ ในช่วงที่มีโควิด <laughs> อยู่บ้าน เฉยๆไม่รู้จะทำอะไร นะครับก็เอารูปขาวดำทั่วๆไปนะครับที่เรามีอยู่นะ เราก็ทดลองมาย้อมเป็น Blue Tone ดูนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ4นาทีนะครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว ถูกต้องไหมคุณป๊อป เนี่ยมาแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม จะค่อยๆมาอย่างนี้นะช้าๆ
ครับครับใช่
ครับ
ไปเรื่อยๆประมาณสัก2 นาทีเลย น้ำยามันจะจางๆหน่อยมันจะ
ถ้าหากเป็นกระดาษไฟเบอร์ ถ้าเป็น warm tone แล้วก็ยิ่งช้าไปนะ
ไม่ขึ้น
ดู
ดูไม่ติด
เหมือนจะย้อมไม่ติดเลยคล้ายๆอย่างเงี้ยครับต้องใช้เวลานานนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อเราย้อมเป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ย เรามาล้างน้ำเปล่านะครับ ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ตามสูตรเขาบอกว่าต้องใช้ acetic acid ใช่ไหมครับผสมเท่าไหร่ครับคุณป๊อกครับ
ผม ประมาณ 0.5%
0.5% โอเคแล้วทำไงให้เป็น 0.5%
ก็น่าจะใช้1 ซีซีต่อน้ำ100
200ถ้า0.5
ต้อง200
1 ซีซีน้ำ200 ซีซี
ครับ
1 ซีซี
น้ำ200 ซีซี
น้ำ200 ซีซี นะครับ แล้วก็จุ่มไว้แป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ไป wash น้ำอีกนิดหน่อยแล้วก็ตากทำแห้งเลย นะครับเริ่มมาแล้วนะครับ
อ่า
มี มาดูรูปนี้กันหน่อยไหมครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น blue tone นะครับ เป็น blue tone ที่ เราผสมแล้วก็ทำกันเล่นๆสมัยก่อนที่มันวุ่นวายยุ่งยากมากนะครับ เมื่อสมัยสัก น่าจะ
20 เกือบ 20
เกือบ 10 ปีแล้ว10 กว่าปีนะ
5
10 กว่าปีแล้ว นะครับ จนมันเป็นคราบเกลือเงินหน่อยๆแล้วเห็นไหมครับ ก็ มันก็เก็บไว้นานๆก็มีเอฟเฟกต์แปลกๆเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมเข้าใจว่าคงจะ ดีกว่า นะครับ ก็ มีอะไรอีกบ้างครับ
<laughs>
ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ4นาทีนะครับ4นาที สังเกตดูนะครับว่าพวกการย้อม blue tone sepia อะไรพวกนี้ครับ ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับ กระดาษที่มันเป็น warm tone ครับ เริ่มมาแล้ว
ติดแล้ว
อันนี้กระดาษยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
เคนชเมีย
โอ้เคนเมียมันจะออกเขียวๆหน่อยนะตัวนี้ ออกน้ำเงินเขียวๆแล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ท่านใดนะครับมี สนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่อง ขาวดำนะครับ เขียนมาบอกเราได้นะครับ ถ้าเราทำได้เราจะรีบทำให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวข้ออะไรประเด็นอะไรนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสเอาเรื่องอะไรดีครับ
มีซีลีเนียมอยู่ขวดหนึ่ง
ซีลีเนียมโทนเนอร์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็นี่มีอีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่ง นี่คาใจอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอฟเฟกต์แปลกๆนี่ครับรูปที่มันดำปิ๊ดปีอย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปขัดน้ำยา part A นะครับ ผสม dilute ให้มันเจือจางหน่อย ให้มันฟอก ให้มัน ได้ภาพที่พอดีนะครับ มันจะได้สีที่เพี้ยนๆและ contrast ดุๆมี grain มีอะไรเงี้ยไอ้นี่ก็ดีนี่ก็สวยดี นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า เล่นไม่ยากนะครับตัวนี้ก็เป็นเทคนิคพิเศษ นะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ
มีคำถามครับ ต้องมีงบเท่าไหร่ครับถึงจะล้างฟิล์มเองได้ครับ
โอ้ งบเท่าไหร่ครับ
ชุดอุปกรณ์แท้งน้ำยาครบชุดสตาร์ทอยู่ที่เท่าไหร่นะคุณปา
4,000 กว่าบาทใช่
5,000หน่อยๆ5,000นิดๆก็ล้างได้แล้วครับ
ประมาณ5,000
ประมาณ 5,000 นี่คือรวมถุงมืดรวมอะไร
รวมทุกอย่าง
รวมแล้วครับ
อ๋อรวม
น้ำยา
ครบเซ็ตน้ำยาด้วย
<coughs> นะ 5,000 กว่าบาทนะครับก็มีถุงมืดมีแท้งมีริวครบหมดปะ
ครบหมดครับ
ครบหมดนะครับ
หลังจากนั้นก็ซื้อเพิ่มแต่พวกน้ำยาแล้วน้ำยาชุดหนึ่งก็ประมาณเต็มที่ไม่เกินพัน
แต่ 5,000 กว่าบาทนี่คือมีน้ำยาด้วยปะ
มีน้ำยาด้วยครับ
อ๋อมีน้ำยาสตาร์ทชุดแรกนะครับ มีให้ครบหมดน้ำยาทุกตัวพร้อม ready to use นะครับถ้าเกิดว่า ถ้าจะประหยัด นะครับก็อาจจะตัดถุงมืดออกไปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ นะครับก็ลองย้อนดูนะครับในคลิปวิดีโอเก่าๆเราเนี่ยเราก็เคย แนะนำ วิธีการโหลดฟิล์มในเสื้อแจ็คเก็ตอะไรพวกนี้ครับ ก็เลี่ยงไปไม่ใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่ สะดวกนะครับ ทีนี้ใครบางคนก็เคยมีคนโพสต์มาถามผมว่า ห้องที่บ้านเนี่ยห้องน้ำเนี่ยพอปิดไฟแล้วมันมืดตื้อๆมันใช้ได้ไหม ผมก็ว่ามันก็ยากอยู่นะครับที่มันจะเป็นห้องมืดสนิท นะครับแต่ถ้าอยากจะลองดูก็ไม่ได้ยากอะไรครับลองดู <coughs> ก็ลองเข้าอยู่ในห้องมืดที่ตัวเองคิดว่ามันมืดสนิทแล้วเนี่ยครับแล้วอยู่กับมันประมาณสัก5 นาทีอะนะครับแล้วเดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่ามันมืดจริงหรือไม่มืดจริงนะครับพอ5 นาทีไปแล้วเนี่ย พอสายตาเราเริ่มปรับปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเราก็จะเห็นนิ้วมือเรา ตอนนี้นิ้วเรามันกระดิกได้อย่างเงี้ยแสดงว่ามันไม่ได้มืดจริงนะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้ นะครับก็เอาเสื้อแจ็คเก็ต ที่เราไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาเนี่ย นะครับก็ปิดตรงคอ เสื้อแจ็คเก็ตแขนมันยาวก็ล้วงเข้าไปแล้วก็พับตรงชายเสื้อนะครับ แล้วเสื้อแจ็คเก็ตหนาๆสีทึบๆเนี่ย แล้วเราก็ปิดห้องให้มืดเกือบจะเป็นห้องมืดสนิทอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็ เอามือล้วงเข้าไปในเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ย มันก็เป็นถุงมืดได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ อาจจะไม่สะดวกแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดเราจะไปทำในที่สว่างมากๆอาจจะอันตราย นะครับก็อาจจะไม่เหมาะ นะครับแต่ว่า ผมคิดว่า ด้วยงบประมาณ 4-5,000 บาทผมว่ามันเราล้างฟิล์มได้เยอะมากเลย แล้วหลังจากนั้นเราซื้อน้ำยาเนี่ยมันก็ ถูกอะถูกมากนะครับ ไม่ได้เป็นตัวแปรที่ ดูแล้วมันแพงเลยนะ ไม่ขนาดนั้นนะครับโอเคครับ คุณป๊อกนี่กี่นาทีได้เราก็ไม่ได้จับเวลาโอ้ยสวยเลย
เกินห้า
นะครับแน่ สวยงาม นะครับเห็นไหมครับ ก็ใจเย็นๆนะครับย้อมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคิดว่าถ้ายิ่งนานก็ยิ่งเข้มก็สวยดีแล้วก็อย่างที่บอกนะครับจุดที่สำคัญคือ อย่าวอชน้ำนานจนเกินไปนะครับ ถ้านานจนเกินไปมันก็จะทำให้ สีน้ำเงินมันก็จะจางซีดหายไปด้วย ลองดูนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่เคยล้างฟิล์มขาวดำเลยผมว่าเป็นเรื่องที่สนุกและก็ท้าทายดีนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แต่ขั้นตอนการที่ตะกี้ที่เราบอกว่าเราต้องไปแช่ในน้ำยา acetic acid เนี่ย ซึ่ง ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับจะไม่ทำก็ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่เราย้อมเล่นกันเองเนี่ยที่ผสมน้ำยาเองมันจะวุ่นวายหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้ใช้ตัว acetic acid นะครับไม่ได้ใช้เหมือนกัน ยังไงครับคุณป๊อกพอใจยังครับอย่างนี้
ครับกำลังเข้มสวย
นี่ต้อง ให้ Professor approve ก่อน จะได้ไหม
ใช้ได้
<laughs> โอเค
ย้อมตัวนี้ขวดนี้ย้อมได้ถึงประมาณ45 ตารางเมตร
แล้วมีอีกเรื่องนึงนะครับค
ประมาณ8 คูณ 10
ือก็ย้อมได้เยอะนะครับย้อมได้เยอะเดี๋ยว อันนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อเตือนอยู่เหมือนกันนะครับว่า เมื่อเราผสมในถาดนี้แล้วเนี่ย ก็เก็บไว้ได้หลายวันเหมือนกันนะครับแต่ข้อแม้มันก็คือว่า ก็ควรจะอยู่ในขวดที่ทึบแสง นะครับไม่อยู่ในขวดใส นะครับก็จะยืดอายุการใช้งานมันได้อีกหลายวันอยู่เหมือนกัน นะครับในกรณีที่ต้องการจะมาใช้น้ำยาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ <coughs> เนี่ยครับคุณป๊อกชมอยู่มีอะไรสงสัยไหม <laughs> นี่ครับก็วอชน้ำนะครับวอชน้ำแล้วก็ไปตากนี่เลย
ไม่มีใครถาม
อันนี้บีบนะ นี่ผมผสมบีบนะ
บีบเพื่ออะไร
ที่จะลองกัดลูกดำ
อ๋อไว้วันหลังไว้วันหลังไว้วันหลัง
เอาหนัง
<coughs> โอเคครับ
สีต้นหนังก็ได้
ก็กระบวนการการย้อม Blue Tone นะครับก็มีเพียงเท่านี้เอง นะครับถ้าสนใจก็เท่าไหร่ครับชุดหนึ่งแค่
400 บาท
ของเล่น400 บาทสนุกสนุกนะครับก็รูปอะไรมาทำก็ได้
เนี่ยย่อมได้ 45 ลูกนะประมาณ
ใช่
8 คูณ 10 40 กว่าลูกอะ
ประมาณ 2 ตารางเมตร
ย้อมได้2ตารางเมตรประมาณ4-50 ลูกครับ โอเคครับ งั้นก็ Black and White Corner ประจำวันอังคารนะครับก็ต้องจากลาพวกเรา ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ